ต้องมีคนตามถึง หนึ่งพัน ก็ขายของได้และที่สำคัญไม่ต้องสต็อกของให้วุ่นวายด้วยนะครับ มาดูกันว่าผมทำยังไง
หลังจากที่พี่ๆสมัคร TikTok Shop แล้วนะครับ มันจะมีตัวไอคอนตะกร้าตรงนี้ขึ้นมานะครับ กดปุ่มที่เข้าสู่ตรงนี้นะครับ สินค้าที่เราจะแปะนะครับ เป็นสินค้าจากร้านอื่นหรือพันธมิตรนะครับ เพื่อนๆต้องมา add ที่ Manage Product ปุ่มสีชมพูตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ ให้กดที่เพิ่มสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วเลือกตรงนี้บริษัทในเครือนะครับ ค้นหาสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Bluemocha Shop ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยจะเห็นสินค้าขึ้นมานะครับ กดตัวไหนสักตัวนะครับ สินค้าของเรานะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีตรงนี้อยู่นะครับ ตัวหน้าร้านค้านะครับ ให้กดเข้าไปก่อน ตรงนี้จะเป็นสินค้าทั้งหมดนะครับของ Bluemocha นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเพิ่มได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเพิ่มตัวนี้ชาเขียวพรีเมียมตัวนี้นะครับ เห็นตัวสีแดงๆตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเป็นราคาค่าคอมมิชชั่นนะครับ หรือว่าค่านายหน้าที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ เพื่อนๆก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ เรียบร้อยเพิ่มไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับมาที่ตะกร้าสินค้าของตัวเองนะครับ ตอนนี้สินค้าก็มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาสินค้าตัวนี้เนี่ยไปแปะในวิดีโอได้แล้วนะครับ